สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายวันที่ 7 นะคะ Day 7 workout ถามว่าน้ำหนักลดไหมนะลดลงนะคะเหลืออยู่ 154 พาวจากวันที่ 5 155 พาวใช่ไหมวันนี้นะคะเป็นวันที่ 7 เนาะ 154 พาวทุกคนคือน้ำหนักลดลง เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายด้วย 3 ท่า 4 ท่าง่ายๆกันเลยนะคะทุกคนเนาะยกน้ำหนักตัวเองนะคะ เป็นท่าที่เราถนัดแล้วไม่ hurt myself ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวให้ตัวเองนะคะ มาดูกันเลยว่าเราออกยังไงเนาะก็จะเป็นเส้นนี้นะที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะนี่เลยนะขาด้านหลังนะคะนะยกขึ้นมาค้างไว้ แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ จะได้ไม่เจ็บมือนะยกขึ้นมาค้างไว้นะคะทุกคน เสื้อผ้าที่ใส่ออกกำลังกายควรจะเป็นเสื้อผ้าที่รีแลกซ์นะเหยียบเส้นนะคะเสร็จแล้วนะคะ 3 ท่าผ่านไปนะท่าที่ 4 เพราะว่าขาเราตึงใช่ไหมทุกคน เราต้องหย่อนขาเราบ้างนะคะ รู้สึกว่าจะออกร้อนขาวูบมาเลยนะคะนะถ้าใครมีปัญหาเรื่องข้อขาแล้วก็ปวดตามเข่าปวดตามหลังอย่างนี้นะคะทุกคนนะเราเป็นหมอนรองกระดูกอยู่แล้วนะซึ่งเราก็ได้พูดอยู่บ่อยๆนะคะเราเป็นหมอนรองกระดูกอยู่แล้ว ทุกปีเราจะเจ็บตัวอยู่ประมาณ 3 ครั้งนะถ้าวาสนาดีนะบุญเยอะเราจะเจ็บตัวอยู่แค่ปีละครั้งนะถ้าเราบุญน้อยนะเราก็จะเจ็บตัวอยู่ประมาณ 2 ครั้งถึง 3 ครั้งทุกคนหมอนรองกระดูกแล้วเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยทุกคนคานเข้านะจ๊ะคือมันลุกไม่ไหวอะไรไม่ไหวเลยขนาดสามีมาพยุงก็แล้วนะสามีบอกเดี๋ยวฉันอุ้มไปเข้าห้องน้ำอุ้มก็อุ้มไม่ได้นะจ๊ะปวดหลังมากคือเราต้องบอกสามีว่าเดี๋ยวฉันจะคานไปเข้าห้องน้ำสามีอ่ะสงสารเรามากเลยนะทุกคนเขาทำอะไรไม่ได้เนาะเขาพยายามช่วยเรานั่นแหละแต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้ ถามว่าเราออกกำลังกายไหม ช่วงนั้นเราขี้เกียจออกกำลังกายมากนะ เราปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลยแหละ แล้วแบบเลี้ยงลูกเนาะทุกคน ลูกกำลังแบบหัดเดินอย่างเงี้ย วิ่งตามจับลูกนะคะ มันแบบไม่มีโอกาสที่จะได้ลดน้ำหนัก ไม่มีโอกาสที่จะได้ออกกำลังกายนะ ลูกติดเป็นตังเม แล้วตอนนั้นเขาพูดไม่ได้เนาะ เขาเดินได้แต่เขาพูดไม่ได้นะ 2 ขวบครึ่งนะ เขาพูดไม่ได้ เขาก็จะร้องอย่างเดียว เขาอยากได้อะไร เขาก็จะร้องอย่างเดียวทุกคน เราก็เลยไม่มีโอกาสได้ออกกำลังกาย แล้วเราก็คือไปไหนอ่ะ เขาไม่ให้ใครจับนะ เขาไม่ให้พ่อเขาอุ้มด้วย เราจะต้องเป็นคนอุ้มเขา เนี่ยแหละปัญหา แล้วการเป็นหมอนรองกระดูกของเราอ่ะ เราเป็นมาตั้งแต่อยู่ประเทศไทย เราเป็น2 เดือนเลยนะทุกคน เวลาเราไปสอนนักเรียนเสริมสวยอ่ะ คือทรมานมากนะ ยังไงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกมิตรทุกไลค์ทุกการติดตาม ขอบคุณที่สนับสนุนรับชมโฆษณานะคะ โฆษณาคือรายได้เนาะ ช่วยกัน support กันนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย